กัน เอาใกล้ออกพรรษาแล้ว สั่น <laughs> คนสั่นหิวข้าวเพื่อจะได้กิน นี่อย่างคือมันใหญ่แต่พี่น้องสลัดข่อยมาแต่สวน เออ สวัสดีนะคะสาวเดือนจะมาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะโอ้ยฮ้อนหลายเบิ่งทรงผมทั้งฮ้อนทั้งหิวข้าวมาเด้อบัดที่นี่ข่อยได้อันขนมจีนเอ่อน้ำยาใต้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าสาวเดือนใส่กับปลากระป๋องลงไปน้ำแล้วก็เท้าไก่ ของไทยทยูค่ะน้ำยาใต้ง่ายๆฉีกซองตำน้ำ ตำปลากระป๋องลงไป แซ่บ แซ่บแซ่บ อืม แซ่บจริงๆน้ำยาใต้เขา ใส่ปลากระป๋องเข้าไปนัวเลยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ข่อยคิดเอาเด้อคิดค้นเอา ผักเขาก็มีนี่ค่ะกะหล่ำแตงซีซีหอมซีลาวคะน้า มะเขือกินบ่เบิดมื้อมาบัดที่นี่เว้าหลาย กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นนำกันคิดอยากน้ำยานะ เออคิดว่าน้ำอยากน้ำยาเออมีเออมีน้ำยาใต้อยู่ก็เลยเอามา ของไทยตยูก็เลยเอามาใส่ อืม อืม หอม <laughs> สั่น เอาใกล้ออกพรรษาแล้ว สั่น <laughs> คนสั่นหิวข้าวเพื่อจะได้กิน ข้าวไก่ นะจานก่อน อืม มันฮ้อนเลยค่ะ กินในบ้านฮ้อนฮ้อนค่ะแดดยังมาฮ้อนแต่ข้างนอก อันนี้มันฮ้อนโพด <laughs> อืม สั่นบ่เซา อืม อืม ผักปีเนาะ จ้ะ ผักบ้านเฮา มาเด้อจ้ะกินข้าวปุ้นน้ำยานำกัน อืม แซ่บ มันสีนัวๆค่ะ แซ่บปลากระป๋องค่ะ แต่แค่น้ำยาใต้ก็อร่อยแล้วค่ะ อืม ของเขาเจ้าอร่อยเนาะ มีติดตู้ไว้ก็ดีนะคะ น้ำยาแบบสำเร็จรูปน้ำยาใต้ ของไทยทูยู เดี๋ยวขึ้นรูปให้ ก็อยากสนใจเนาะ จำบ่เศร้า จะเล่นต่อ คะน้ามาจากสวน แบบน้ำค่ะ ใบนี้เอาแก่ๆนิดนึงเอาออกเนาะ ต่อไป ที่ได้ปะล่ะบริเปลี่ยนทางสักที เฮ็ดไปคนโอ้ยมันลอยๆลอยๆอ่ะ กรอบ กรอบหวาน อืม ลืมถั่วนะ ลืมใบเอียงก่อนลืมเจือ มันก็กระปุ่นเช้าซะ อืม แบบมาแล้วจ้ะ น้ำยาเขาจะเน้นขมิ้นเลยพี่น้องยาตาย ดอกเหลืองๆ หอน เฝ้าดึงออกบอลกับประทัน หอมทั้งแซ่บ คือสั่นลง สั่นลง ค่อยกินมันเลยสั่นลง หวานไหมชอบชอบรสชาติมันหวานดิ อืม เผ็ดแซ่บดิ คือไม่ได้เติมเติมพริกเลยนะคะเนี่ย ชอบอร่อย แล้วก็ไม่ได้เติมอะไรเลย ไม่ได้เติมพริกเติมเครื่องปรุงอะไรเลย สาวเดือนเปิดซองตำตำปลากระป๋องลงไปเลย มาแซ่บ ทางพระเจ้าแซ่บ ใบคะน้าใบใหญ่มาก กินอยากหลายมือละ ไม่ว่าให้กิน ใส่ครึ่งซองนะ กินได้หลายคนนะเนี่ย ซองหนึ่ง ไปแล้ว